จบข่าวแล้วติดตามชมเส้นทางบันเทิงและละครเสาร์ห้าเป็นรายการต่อไปเลยนะครับ
พุทธศาสนสุภาษิตในวันนี้นะคะปิยะทายิโนเทวะปิยังละพันติ ผู้ให้สิ่งอันเป็นที่รักย่อมได้สิ่งอันเป็นที่รัก
ส่วนภาพปิดท้ายข่าววันนี้ครับพาไปดูประชาชนหลายพันคน แต่งตัวเป็นซอมบี้ครับออกมารวมตัวกันบนท้องถนนใจกลางกรุงเม็กซิโกซิตี้ของเม็กซิโกเพื่ออวดโฉมแล้วก็สร้างสีสันในงาน Zombie Walk ประจำปี โดยมีทั้งคนที่แต่งตัวเป็นซอมบี้แบบดั้งเดิมที่เราคุ้นตากันดีนะครับไปจนถึงเหล่าซอมบี้ที่หลุดออกมาจากตัวละครในภาพยนตร์ชื่อดังมากมายลากันไปพร้อมภาพนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ